วันนี้นะครับ เราจะไปเที่ยวที่
Holiday Inn วานานาวา
หัวหินนั่นเอง ถึงแล้ว ตอนนี้เราถึง
สวนน้ำวานานาวาหัวหินแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ ลุย
ดูนะคะเหมือนจะดำน้ำโชว์
วาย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 
ยอมเหรอ
อันนี้คือโรงแรม Holiday Inn วานานาวาค่ะ ที่เราพักอยู่ค่ะ มาถึงห้องแล้วค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงห้องแล้วนะครับ
เราพักห้อง 1103เปิดก่อนเขียวหรือยังโอเค
และอันนี้ที่สำคัญเลย สามารถเปิดได้นะครับ เปิดเลย เฮ้ย ต่อไปเราจะไปทำอะไรครับ
สบาย
ไป
น้องเหมย
มากดูชิลมากเลยค่ะตรงนี้
เล่นน้ำที่ตึกนี้นะคะ
ต่อไปเราจะไปเล่นน้ำครับ
ที่โรงแรมนะคะ เพราะว่ามีที่ที่สวนน้ำแล้ว แล้วก็มีที่โรงแรมด้วย ตอนนี้เราอยู่สระน้ำแล้วนะคะ ที่โรงแรมนะชั้น 26 นะคะ มา
เป็นไงคะ หนาว เอาว่ายไปเกาะขอบนู้นเลย เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้สวย
เราจะมากระโดดน้ำกันนะคะ
ๆหนาว
สอง ตอนนี้นะครับ เราเล่นน้ำเสร็จแล้วเราอาบน้ำเสร็จแล้วเราจะไปที่ไหนครับน้องเหมย
เราจะไปกินข้าวค่ะ แล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดิน
เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ใกล้ตกดินแล้ว อยู่ที่ข้างบนสูงๆเลย ไปเร็ว
เดี๋ยวไม่ทัน นี่นะคะ
เราจะมากดลิฟต์แล้ว กดลิฟต์ขึ้นไปเราก็ต้องแตะอันนี้ก่อนแล้วเราก็เลือกชั้น
แล้วก็แต่แล้วก็ชั้น
27 นี่
27เอาไปแล้ว
มีคนเลือกแล้ว ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ
ดีใจตื่นเต้นมากเลยค่ะ ว่ายน้ำเหนื่อยมากเลย แล้วก็ไปอาบน้ำมา
ทานอาหารด้วยไหมคะ ค่ะฝั่งซ้ายเลย ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ เรามาถ่ายรูปกันก่อนแล้วเดี๋ยวลงไปชั้น7กินข้าวกัน
เห็นวิวหมดเลย ถ้ามองลงไปข้างล่าง Oh my god 1 2 3
ตอนนี้เราอยู่เราดูพระอาทิตย์ตกดินนู่นค่ะเห็นไหมคะ
โอ้พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยค่ะ
ตรงนู้นเป็นทะเล
ใช่ทะเลอยู่ตรงนู้น
ตรงนี้เป็นภูเขานะคะ สวยมากเลย
นู่นทะเลอยู่นู่
โดดเรือ
นไกลๆนู่นเลยค่ะ
ตอนนี้เราจะรอ
ตอนนี้เรา ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปอะไรต่อครับ
ไปกินข้าวค่ะ
ไปกินข้าวที่ชั้น7กันนะครับไปเลย ได้ถึงที่ทานอาหารชั้น7แล้วนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ เยอะมากเลย
อันนี้ถุงมือที่ใส่นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะกันก่อน ตอนนี้เช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วครับ